ครับวันนี้ช่างสำราญ เอ่อ ช่างสำราญ หรือสำราญซ่อมรถยนต์นะครับใน channel นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับวันนี้พบกับ รถ Honda City นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ กับอาการก็คือ นะครับ ตัว N กระพริบอย่างนี้นะครับ ไฟขึ้นเต็มหน้าปัด นะครับ ก็ เกียร์อยู่ปกตินะครับ เกียร์อยู่เกียร์ P ปกตินะครับแต่ว่าตัว N กระพริบ นะครับไฟขึ้นโชว์ เอ่อข้อสังเกตนะครับไฟแบตเตอรี่จะไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาสตาร์ทกันดูกันครับ นี่ครับ สังเกตเสียงนะครับ นะครับอาการนี้คือแบตเตอรี่หมดนะครับก็ ให้ทุกท่านสังเกตดูนะครับเป็นรถ Honda City นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งวายนะครับ เราก็ค่อยๆให้ช่างมาดูให้นะครับรถไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบแบตเตอรี่กันครับว่าแบตเตอรี่ไฟอยู่ที่กี่โวลต์ ครับเดี๋ยวเรามาดู แบตเตอรี่กันนะครับ ก็ จะต้องใช้เครื่องมือในการวัดนะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ของรถ Honda Jazz นะครับ
มีไปนั่งกินคิว
เราก็จะต้องทำการวัด ว่าค่าแบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราถึงจะอ่าน
กินเพียงนั่นน่ะ
ค่าของแบตเตอรี่ได้นะครับ ตอนนี้
ตาบ่เบิ่งสถานการณ์
หน้าจอเราอยู่ที่ตรงนี้นะครับเราก็จะใช้เครื่องมือในการวัดนะครับ นะครับ
อยู่บ้านมันก็บ่ได้ ป่วยบ่ได้หยัง
อันนี้คือการเทสนะครับ ตัวนี้คือแบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับ
ตาตื่น
นี่ครับ สิบสองจุดหนึ่งห้า โวลต์ เก้าร้อยเก้า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซี ซี เอ นะครับอันนี้แบตเตอรี่เสียแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็เข้าไปสตาร์ทรถดูใหม่นะครับ ครับหลังจากที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันดูกันครับ นะครับ เราก็มาดูหน้าจอนะครับ เอานะครับ เสร็จเรียบร้อย ลองสตาร์ทดูสิ นะครับ ฟิวส์น่าจะขาดหนึ่งตัวนะครับ อาการนี้เพราะไฟรูปแบตไม่ขึ้นโชว์ นะครับเดี๋ยวเราต้องตรวจสอบต่อไปเพราะตอนนี้สตาร์ทได้แล้วนะครับ นะครับ จะต้องมีอะไรสักอย่าง เดี๋ยวก็ตรวจสอบสตาร์ทเครื่องเสร็จเรียบร้อยก็วัดอัตราการชาร์จนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ส่งรถให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะครับ จากสำราญซ่อมรถยนต์นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ